อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ @pk24 อย่าลืม @pk24
สื่อดังเผยแผนการเทนฮากหลังซาบิเซอร์หมดสัญญายืมตัว เอริกเทนฮากกุนซือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องการให้สโมสรดึงมาเซลซาบิเซอร์มิดฟิลด์ทีมชาติออสเตรียมาร่วมทัพแบบถาวรหลังหมดสัญญายืมตัวในช่วงซัมเมอร์นี้ตามรายงานจากนาทีมินิต ซาบิเซอร์ย้ายจากบาเยิร์นมิวนิกมาเล่นให้กับแมนยูไนเต็ดด้วยสัญญายืมตัวในช่วงมกราที่ผ่านมาโดยไม่มีออปชั่นเซ็นถาวร ทั้งนี้มิดฟิลด์วัย 29 ปีลงเล่นให้กับปีศาจแดงทุกรายการไปแล้ว 11 นัดทำเป็น 1 ประตูและเพิ่งแอสซิสต์ให้กับมาคาร์ฟอร์ดซัดดับเบรนท์ฟอร์ด 1-0 ในศึกพรีเมียร์ลีก รายงานระบุว่าเทนฮากหวังเพิ่มคุณภาพแดนกลางแมนยูก่อนฤดูกาลหน้าซึ่งเทนฮากได้กระตุ้นสโมสรให้ดึงซาบิเซอร์มาร่วมทีมแบบถาวรด้วยหลังเจ้าตัวทำผลงานได้น่าประทับใจนับตั้งแต่ย้ายมาสู่ถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ด ซาบิเซอร์ไม่ได้เป็นตัวเลือกแรกของยูเลียน นาเกลมันก่อนบาเยิร์นมิวนิกจะเปลี่ยนเทรนเนอร์มาเป็นโทมัส ทูเคิล แต่เสือใต้ก็ไม่ขัดขวางการย้ายทีมแบบถาวรของมิดฟิลด์รายนี้ และน่าจะปล่อยนักเตะออกจากสังกัดด้วยมูลค่าประมาณ 16 ล้านยูโรเท่ากับตอนที่พวกเขาจ่ายให้กับแอร์เบไลป์ซิกเมื่อซัมเมอร์ 2021 ด้านรายงานจากฟลอเรน เฟตเทนเบิร์กนักข่าวจาก Sky Sport เปิดเผยว่ามีหลายสโมสรในพรีเมียร์ลีกได้สอบถามถึงซาบิเซอร์เพื่อดึงไปร่วมทีมในตลาดซัมเมอร์หน้าหากว่าท้ายที่สุดแล้วนักเตะไม่ได้ย้ายไปค้าแข้งในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดแบบถาวร นักข่าวคนดังยังเผยอีกว่าการพูดคุยเรื่องอนาคตของซาบิเซอร์จะมีขึ้นในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้าซึ่งแมนยูอยู่ในสถานะที่ดีกว่าใครขณะที่ยูเวนตุสจากอิตาลีก็เป็นสโมสรที่สนใจอยู่เช่นกัน มาร์ติเนสเล้าแข้งแมนยูสู้สุดตัวเพื่อทีม ลิซันโดมาร์ติเนสแนวรับปีศาจแดงปลุกเร้าเพื่อนร่วมทีมให้สู้เพื่อสโมสรอย่างเต็มที่พร้อมบอกว่าตอนนี้ทุกนัดที่เหลือมันเป็นเหมือนชิงดำไปแล้ว ลิซันโดมาร์ติเนสปะกันหลังของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกระตุ้นเพื่อนร่วมทีมทุกคนให้ทุ่มอย่างสุดตัวในทุกนัดที่เหลือเพื่อเป็นการแสดงความเคารพต่อต้นสังกัดในรูปแบบหนึ่ง แมนยูเพิ่งจะเปิดบ้านเอาชนะเบรนท์ฟอร์ด 1-0 ซึ่งเป็นการแก้ตัวจากเกมก่อนหน้านั้นที่แพ้นิวคาสเซิล 2-0 ได้เป็นอย่างดีพร้อมกับทำให้ทีมรั้งอันดับ 4 ของตารางและยังมีโอกาสดีกับการจบฤดูกาลด้วยการติดท็อป 4 หลังจากเกมที่เฉือนชนะเบรนท์ฟอร์ดแล้วนั้นมาร์ติเนสโดนถามถึงเรื่องที่ลุค ชอว์ แบ็กซ้ายเพื่อนร่วมทีมตำหนิผลงานของนักเตะแมนยูตอนที่จบเกมกับนิวคาสเซิล ซึ่งเซนเตอร์แบ็กอาร์เจนไตน์ก็ตอบว่าผมเห็นด้วยกับเขาอย่างเต็มที่คุณไม่ควรจะแพ้เกมแบบนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเกมเจอกับนิวคาสเซิล ตอนนี้ทุกเกมมันเหมือนนัดชิงชนะเลิศทุกคนต้องเล่นด้วยอารมณ์ร่วมอย่างเต็มที่คุณต้องมีความพร้อมเฉียบคมคุณต้องสู้เพื่อ3แต้มเหล่านั้นถ้าคุณทำอย่างนั้นไม่ได้แล้วล่ะก็ผมก็คิดว่ามันเป็นการไม่ให้เกียรติและความเคารพต่อสโมสรแห่งนี้ คุณต้องสู้อย่างเต็มที่ในทุกนัดอยู่เสมอคุณต้องสู้เพื่อตราสโมสรอันนี้ มาร์ติเนสเปิดเผยได้ว่าเหล่านักเตะแมนยูไนเต็ดคุยแบบเปิดอกเพื่อหาทางแก้ไขกันหลังจบเกมที่แพ้นิวคาสเซิลตามที่มีข่าวลือออกมาจริงๆเราคุยกันเราหารือกันแบบทั้งทีมเรารู้ดีว่าเราไม่ควรจะเล่นแบบนั้นโดยเฉพาะในเกมแบบนั้นผมเคยบอกไปตั้งแต่แรกแล้วว่าเราต้องสู้ให้หนักกว่าคู่แข่งเราต้องเล่นด้วยอารมณ์ร่วมที่มากกว่าอีกฝ่ายเราต้องมีพลังงานในการเล่นมากกว่าพวกเขาคุณเข้าใจไหมเรามีขุมกำลังที่ดีอยู่แล้วดังนั้นทุกคนเลยต้องพร้อมที่จะลงเล่น ชอนไดกุนซือเอเวอร์ตันระบุจากที่เคยร่วมงานกันมาตนรู้ดีว่าวอลเวกฮอตหัวหอกแมนยูไนเต็ดเป็นแข้งที่เก่งพร้อมบอกว่าจะไม่ประมาทแน่นอนถ้าอีกฝ่ายได้ลงมาเจอกับเอเวอร์ตันวันเสาร์นี้ ชอนไดผู้จัดการทีมเอเวอร์ตันกล่าวชมวอลเวกฮอต กองหน้าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดว่าเป็นนักเตะที่ดีก่อนหน้าทั้งสองทีมจะต้องเจอกันในศึกพรีเมียร์ลีกที่โอลด์แทรฟฟอร์ด แมนยูตัดสินใจยืมเวกฮอตมาจากเบอร์สลีย์ด้วยสัญญายืมตัวจนกระทั่งจบซีซั่น โดยเขาช่วยไล่กดดันคู่ต่อสู้ได้ดีในระดับหนึ่งแต่กลับมีผลงานการทำประตูไม่ดีเท่าไหร่นักจนทำให้บางคนตำหนิอย่างหนักในช่วงที่ผ่านมา ชอนไดซึ่งเคยร่วมงานกับเวกฮอตสมัยคุมเบอร์สลีย์เผยว่าเขาเป็นนักเตะที่เก่งมากๆเขาทำงานหนักสุดๆเขามีความเป็นมืออาชีพสูงผู้จัดการทีมแต่ละคนก็จะมองหาสิ่งที่พวกเขาต้องการแตกต่างกันไปนั่นนะแต่ผมจะไม่ประมาทเขาในฐานะนักเตะแน่ๆผมหวังว่าเขาจะไม่โชว์ความเป็นมืออาชีพที่ดีมากนักถ้าเขาได้เล่นในวันเสาร์นี้